Talk to Ken คุยกับผมหน่อยนะครับ
เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าแอนิเมชันนั้นเขาทำกันยังไงกว่าจะมาเป็นผลงานที่เราได้ดูได้ตอนจบ วันนี้ผมกำลังเดินทางไป Rift Studio หนึ่งใน Animation Studio ชั้นนำของประเทศไทย ที่ทำโปรเจกต์ระดับโลกอย่าง Neon Genesis Evangelion กับเกมดังอย่าง Apex Legends วันนี้เราไปดูกันนะครับว่าเขาทำงานกันยังไง ก็วันนี้แบบเป็นเกียรติมากเลยนะครับ ได้มาเยือน Rift Studio หนึ่งใน Animation ชั้นนำของประเทศไทยนะครับ
สวัสดีครับ ผมตุลครับผมเป็น ซี อี โอ ของ Rift Studio ครับผมยินดีที่รู้จักครับ
พีทครับเป็น co-founder ของ Rift Studio ครับ แล้วก็รับหน้าที่เขียนบทให้กับนักรบมนตราด้วยครับ
ครับ Rift Studio เนี่ยมีความเป็นมามายังไงอะไรเงี้ยครับ
ก็เป็นสตูดิโอที่เปิดมาประมาณ สิบห้า ปีละแรกๆว่าเป็นสตูดิโอชื่อสตูดิโอบ้านป้า
อ๋อ
มีพนักงานกันประมาณ ห้า คนเนี่ยฮะ
ครับ
ก่อนก่อนที่จะมาเป็น Rift Studio ที่เห็นทุกวันนี้
ครับผมก่อนที่จะเป็นตึกแบบนี้เราอยู่ในร้านอาหารเก่าอะครับ
ครับ
อ๋อ
ผมมันเป็นแบบแค่ชั้นเดียวห้องเล็กๆอะครับมันเป็นเอ่อเป็นที่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านป้าผมเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นชื่อว่าสตูดิโอบ้านป้ามาก่อนนะ
อ๋อ Rift Studio เหมือนได้ work กับโปรเจกต์ระดับโลกอย่างแบบ Neon Genesis Evangelion หรือว่าแบบเห็นในแบบมีทำ Apex Legends ด้วยอะไรเงี้ย
มีโอกาสได้ทำงานกับหลายๆประเทศเนาะเช่นประเทศญี่ปุ่นประเทศอเมริกาประเทศเยอรมันนะครับผมก็เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าเราสามารถนำพวกนั้นนะฮะนำมาใช้ได้กับงานที่เราผลิตงานของเราเองอย่างเรื่องของนักรบมนตราเนี่ยเราก็ได้ประสบการณ์จากการทำงานกับเจ้าใหญ่ๆอย่างอีวาเกเลียนเงี้ยเราก็หยิบ เทคนิคบางอย่างจากหนังเรื่องนี้มาใส่กับหนังเรื่องนักรบมนตราด้วยเหมือนกันครับผม
แล้วเราก็ไม่ได้ทำเฉพาะ Animation เราทำมีหนัง Visual Effects ด้วย Visual Effects หนังภาพยนตร์ โฆษณาเกมต่างๆเนี่ยตลอด สิบ ปี สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีประสบการณ์หลายๆแนวอยู่แล้ว ซึ่งมันก็มาช่วยเสริมให้งานเราเนี่ยมีเทคนิคที่หลากหลาย
หลายคนคงสงสัยในการ process ในการทำ animation ซี จี effect อะไรเงี้ยครับ แต่ก่อนหน้านี้เราเดินทัวร์ Rift Studio กันนิดนึงหน่อยละกันครับ
ก็ตรงนี้เป็นห้องโถงกลาง canteen เนาะตอนนี้ก็เผอิญเนื่องจากตอนนี้เรา work from home อะฮะตรงนี้เลยกลายเป็นที่ขายขนมเท่านั้นเองแต่เมื่อก่อนก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดโควิดอะไรเงี้ยเราก็มีพวกกาแฟพวกขายชาขายน้ำต่างๆตรงนี้ครับผมอ่าตรงเนี้ยสไตล์มันจะเป็นแบบ loft นิดๆนะฮะคือเนื่องจากผมอะเคยไปฝึกงานที่พิซซ่ามาก่อนผมก็จะชอบในสไตล์ของเขาคือจะเป็นแนวแบบว่าห้องโถงตรงกลางคือทุกแผนกเนี่ยเขาก็จะมาเจอกันจอยกันนี่คือเป็น center ของออฟฟิศเลยนะครับผมลานตรงกลางแล้วเป็นลานกิจกรรมเผื่อมีการทำกิจกรรมกีฬาสีหรือเกมหรือทำอะไรก็ตามอ่ะเราจะทำกันที่นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องประชุม เราห้องประชุมเราจะมีเยอะเป็นพิเศษนะเพราะว่าทีมเราเป็นทีมครีเอทีฟมันก็เลยจะมีห้องประชุมเป็นย่อยๆอยู่แต่ละจุดแต่ละจุด
บรรยากาศที่เป็น loft หรือว่าเป็น common area แบบเนี้ยมันช่วยในการแบบ build creative หรือว่ามีการ collab หรือมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นในนี้บ้างไหม
มันจริงๆมันช่วยในเรื่องของสถานที่แบบว่าพักผ่อนหย่อนใจฮะเอามาคุยเล่นกันอะไรเงี้ยเพื่อความสบายใจกันคลายเครียดกันนะครับผมแล้วก็จุดที่สามารถทำให้คนมาเจอกันได้
อันนี้ไม่รู้ว่าจริงไหมนะครับ แต่เหมือนเคนได้ยินมาว่าแบบยิ่งฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยแบบ Animation Studio เนี่ยเขาทำงานกันแบบค่อนข้างหนักมากๆเลยอะไรเงี้ยครับไม่ค่อยมีวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยครับอยากสอบถามว่ามันมีความจริงเอ่อมากขนาดไหน
ก็มันก็หนักทั้งหมดนะครับผมอันนี้ก็ยอมรับว่าเราก็มีช่วงเวลาที่หนักมีช่วงเวลาที่ผ่อนอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติมันเป็นช่วงเวลา moment ที่โปรเจกต์นั้นกำลังอยู่ในช่วงไหนมากกว่าก็จะเป็นช่วงๆไปช่วงที่แบบว่าต้องทำงานให้เสร็จให้ทันเวลาอะไรเงี้ยก็จะหนักแต่ช่วงเริ่มต้นต้นโปรเจกต์ก็อาจจะเบาขึ้นหน่อยนึง
พยายามรณรงค์ฮะให้พนักงานเนี่ยทำงานแค่ แปด ชั่วโมงต่อวัน
ครับ
คือทำให้เต็มที่ในเวลา แล้วพอหลังจากนั้นนะครับก็อยากให้ไปทำกิจกรรมอื่นๆ ไปออกกำลังกายไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็รณรงค์ให้ออกกำลังกายด้วยก็คือจะมีสนามกีฬามีฟิตเนสให้ครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือไม่ไม่ได้ให้ทำงาน
ครับ อ๋อครับ
ครับเราพยายามให้ให้มีเวลาส่วนตัวด้วยแล้วก็มีเวลาที่ทำงานที่จำกัด
อืม ครับ
แต่ทำให้มันเต็มที่
ครับ
ในช่วงเวลานั้นๆ อันนี้คือสิ่งที่เรารณรงค์
ครับแล้วเหมือนได้ยินมาว่าพี่ๆก็ชอบเล่นบาสเกตบอลเหมือนกันเหมือนถ้าแฟนๆ Ken B K สมัยก่อนก็จะจำได้นะครับว่าผมชอบเล่นบาสก็สามารถ relax ได้เล่นเล่นบาสกันได้ตอนเย็นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอ่อมีอะไรแบบเสริมไหมครับว่าแบบปกติแบบเอ่อการเล่นบาสมันช่วยแบบ team building หรือว่ายังไงบ้างไหมครับ
เป็นกีฬาที่เราชอบเฉยๆฮะก็เนื่องจากแบบว่าที่นี่ก็เป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาหลายคนอยู่และมีเพื่อนที่เล่นกีฬาค่อนข้างจะเยอะก็เลยมาชวนกันมาเล่นฮะก็เป็นกิจกรรมหนึ่งฮะที่สามารถสานสัมพันธ์กันได้
เรียกว่าหายากมากเลยนะครับแบบสตูดิโอหรือว่าบริษัทที่มีแบบคอร์ตบาสหรือคอร์ตฟุตซอลให้พนักงานเล่นอะไรเงี้ยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ก็เป็นไว้ใช้ตรวจงานโดยใช้แบบว่า present งานมาเช็คเกรดสีหรือว่าเช็ค production ก็จะเป็นห้องนี้ ตอนเนี้ยเราให้พนักงานอะเรามีกันอยู่สองแบบก็คือแบบ work from home แล้วก็แบบเป็น work here ก็คือ work office แต่การที่เราเรียกว่า hybrid เนี่ยคือจะมีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่ให้พนักงานอะเผื่อถ้าเกิดแบบเบื่อ work from home อะสามารถกลับมานั่งทำงานที่ออฟฟิศได้บ้างอะไรเงี้ยเนื่องจากอย่างที่บอกโควิดอะฮะมันนานมากอะไรเงี้ยมันก็เลยมีปัญหาในเรื่องแบบบางคนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะแบบเหมือนอยู่ กรุงเทพได้ละก็เลยต้องกลับต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วบางคนก็เลือกที่อยู่ครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็เลยเป็นการสร้าง option หนึ่งให้เขาอะครับผมโอเคทั้งนั้นก็คุณสามารถ work from home ได้เลยตลอดไปแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะมาแบบออฟฟิศมาเจอเพื่อนบ้างหรือมานั่งอะไรบ้างคุณก็ลง register แล้วก็กลับเข้ามานั่งที่ออฟฟิศได้เป็นบางวันอะไรเงี้ยครับผม
ก็มาถึงช่วงสำคัญแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่ากว่าจะเป็นแอนิเมชันที่เราได้ดูกันเนี่ยมันมี step ยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกันตั้งแต่ pre production production ไปถึง post production กันนะครับ
ก็คือส่วนที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกคอนเซ็ปต์เป็นพวกเกี่ยวกับครีเอทีฟทั้งหมดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของสเก็ตก่อนที่จะลงมือทำใช่ไหมเราก็ต้องมีการแบบเหมือนทำสคริปต์ก่อน มีการทำ concept design ก่อน มีการทำในส่วนของการวางแผนในการทำงานทั้งหมดใช่ไหมครับผมครับผมนี่คือสเก็ตเก่งทัชยะ
อ๋อครับ
นะครับเราก็จะเริ่มจากตรงนี้ก่อนก็คือแปลงจากภาพของเก่งเนี่ยโอเคเราดูซิว่ามันดีไซน์การ์ตูนเป็นยังไงประมาณนี้หน้าตาที่ออกมาในรูปลักษณะของ character ในเรื่องของนักรบมนตราจะมีการสเก็ตหลายแบบดีไซน์แบบเหมือนปกเสื้อให้มันยาวขึ้นไหมอะไรเงี้ยครับการแบบดีไซน์หน้ากากมันคือเป็นการเรื่องที่แบบว่าก่อนที่จะเริ่มลงมือทำ
ครับ
การลงมือเขียนพวกสเก็ตหรืออะไรพวกเนี้ยหรือว่าวาดรูปอะไรเงี้ยมันจะเร็วที่สุดที่จะแบบเหมือนเห็นภาพออกมานะครับผมนี่ก็จะเป็นเรื่องดีไซน์พวก character สัตว์ประหลาดต่างๆนะฮะแล้วก็มีให้เลือกส่วนใหญ่ปกติเราก็จะเลือกหลายๆตัวแล้วเราก็จะชอบตัวที่มันดูเข้าคอนเซ็ปต์มากที่สุดตัวที่เรารู้สึกว่าถูกใจทางฝั่งพวกเรามากที่สุดอันนี้ก็จะเป็นพวกคอนเซ็ปต์ภาพรวมว่าเนี่ยเก่งจะอยู่ที่ไหนจะ
อ๋อ
performance ยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะแบบคิดถึงว่าแบบโอเคนั้นอยู่บนหัวยักษ์ไหมอันนี้เราแปลงเนื้อร้องของเพลงเนี่ยมาเป็นรูปภาพอะไรเงี้ยที่เราคิดว่ารูปภาพเนี่ยมันน่าจะเหมาะสมกับเพลงนั้น
ซึ่งถ้าเคนเข้าใจไม่ผิดก็คือ pre-production เนี่ยก็คือก่อนที่เราจะเริ่มทำแอนิเมชันอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องวาดทุกอย่างให้มันแบบเอ่อเห็นภาพให้ชัดเจนใช่ไหมครับ
ก็ให้ชัดเจนใช่ครับผม เข้ามาสู่ production ก็จะเริ่มมีการเอา character design เนี่ยเริ่มทำเป็นโมเดลส่วนของ ทรี ดี โมเดลเราเรียกว่า asset แล้วต่อจากนั้นเราก็จะเป็นส่วนของการใส่สีก็จะเป็นเรื่องของการทำพวก texture ต่างๆแล้วก็ถัดจากนั้นไปมันก็จะเป็นเรื่องของการ set up character หรือว่า set up prop ตรงเนี้ยคล้ายๆนึกถึงพวก stop motion นะก็จะเป็น puppet ต่างๆแล้วก็ใส่กระดูกใส่อะไรก็ตามผมเราจะเห็นพวกแบบเป็นเส้นสีแดงๆสีเขียวๆอะไรพวกเนี้ยจุดพวกเนี้ยเป็นจุดที่ให้
อืม
animator ไป select มันแล้วก็สามารถหมุนได้สามารถยืดหดได้อะไรได้
ถามนิดนึงว่าเอ่อสีแดงหรือว่าสีเขียวสีเหลืองอะไรเงี้ยครับมันต่างกันยังไงบ้างครับ
คือแล้วแต่ว่ากำหนดของ character แต่ละตัวสีแดงเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็นเรื่องของโครงสร้างหลักก็คือเวลาเราอยากจะดัดพวกที่แบบว่าเป็นลำตัวหรืออะไรเนี้ยอย่างสีฟ้าเนี่ยจะเป็นพวกแบบข้อต่อจอยใหญ่ๆเช่นการหมุนหัวหรืออะไรก็ตามสีเหลืองส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบ detail แต่ว่าอันนี้มันก็เป็น all mover มันก็ขึ้นอยู่กับการ set up ในนั้น คือแอนิเมชันมีวิธีการทำหลายวิธีแต่วิธีที่ทำกันส่วนใหญ่ที่เราเรียกกันก็จะมีหนึ่งวิธีก็คือวิธีการ keyframe animation animator นั่ง pose เองแล้วก็นั่งดัดแล้วก็ animate
อืม
character ไปเรื่อยกับวิธีหนึ่งก็คือ motion capture ก็คือการที่ให้นักแสดงสวมชุดนะครับผมเมื่อก่อนมันก็จะเป็นพวกแบบจุด mocap มันเป็นจุดๆใช่ไหมตามตัวแต่สมัยนี้มันก็จะมีแบบเป็นเสื้อสูทมาใส่กันนะแล้วก็
อ่าครับ ครับ
animator อาจจะมา clean up ไฟล์ทีหนึ่งคือที่เนี่ยเราทำทั้งสองวิธีเลยเราก็ไม่ได้ใช้นักแสดงแสดงครับเพราะว่าบางทีมันก็จะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะเหนือมนุษย์เวอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามแบบเหมือนกับอาศัยหา reference มาเยอะๆ
สมมติว่าการต่อสู้แล้วมันกระเด็นไปชนหินแตกอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างนั้นเราต้องใช้ concept คล้ายๆกันบ้างไหมครับ
ด้วยครับผมแต่ว่าอะไรที่มันเป็นฝุ่นเล็กๆหรืออะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยคล้ายๆควันหรืออะไรเงี้ยอันนี้เราต้องใช้อีกทีมหนึ่งเราเรียกว่าทีม
ครับ อืม
Simulation Effect
Simulation
เอฟเฟกต์ การทำ music score
ครับ
ใช่ไหมครับการทำ color grading พวกนี้จะเป็นเรื่องของ post production ทั้งหมด
การพากย์เสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้มันเป็นมันจะมันจะอยู่ใน section ไหนเป็น post production ไหมครับ
แรกสุดเลย pre production
อ๋อ
คือเราไล่สคริปต์มาเสร็จเนี่ยเราก็พากย์เสียงก่อนจะเป็นพากย์เสียงแบบเป็นไกด์ก่อน ตอนหลังเนี่ยพอหนังเสร็จเราก็พากย์ทับ อันนี้จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่น ก็คือจะเป็นการพากย์ทับ หรืออย่างหนึ่งถ้าเป็นสไตล์ของดิสนีย์หรือของ Western พวกแบบของพิซซ่าเนี่ยเขาจะเอานักแสดงมาพากย์ตั้งแต่ pre-pro เลย ก็คือพากย์จริง เล่นจริง acting จริง แล้วก็ให้ animator animate ในเสียงนั้นจริงๆ แล้วก็ค่อยมาพากย์แก้อีกที
เคนแอบไปสืบมานะครับว่าทาง Rift Studio เนี่ยมีโปรเจกต์ที่ทำมาใช้เวลาประมาณ สาม ปีเลย แล้วก็ใช้งบกว่า สองร้อย ล้านบาทอะไรเงี้ยครับ
หนังเรื่องลมมนตาเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ลงทุนเองทั้งหมดนะครับผมการที่รวบรวมทีมหรืออะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการรวบรวมคนที่มีอุดมการณ์เหมือนกัน คือคนที่อยากจะทำภาพยนตร์เหมือนกับเรา มีความเชื่อมั่นว่าประสบการณ์ที่เราสะสมมา มา สิบห้า ปีอะกับทีมถึงจุดแล้วแหละที่เราเราคิดว่าแบบเป็นโอกาสหนึ่งอยากจะพิสูจน์ว่าแบบเออหนังแอนิเมชันไทยเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ดีอยู่นะ
เราทำเต็มที่กันสุดๆเลยอยากให้สิ่งที่เราทำกันมาหลายปีเนี่ยมันส่งถึง ผู้คนทั่วโลกได้ดูได้ enjoy กับมันได้สนุกไปกับมันครับ
หน้าที่เหนือชีวิต ภารกิจนี้พวกเจ้าต้องชิงตัวพระแม่สีดากลับมา และปกป้ององค์รามเยี่ยงชีวิต
โอกาสชนะของพวกเรามีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อภารกิจนี้ข้าขอแลกด้วยชีวิต
เลือดในกายข้ามันเดือดสุดๆ
ห้ามพลาดนะครับทุกคนนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์นะครับ สามารถรอชมกันในโรงภาพยนตร์ได้เลยนะครับ
Talk to Ken คุยกับผมหน่อยนะครับ